ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 097-2-77983-0
เนี่ยบางคนพี่น้องนะ รักษาละหมาดครบถ้วนถึงแม้จะเป็นคนยากคนจนนี่ นะ อัลลอฮฺตะอาลาก็ให้เกียรติพี่น้องเสียชีวิตบางที่ผู้มารวมละหมาดญะนาซะห์นี่เต็ม ยัง มันมีคนหนึ่งเคยเสียชีวิตคนยากจนพี่น้องบ้านแกอยู่ติดมัสยิด นะแกก็ ที่เห็นชัดๆก็คือเรื่องมายังหรอกเลยเนาะ เรื่องมายังก็น่าว่ารักษามายังครบถ้วน ยี่อยากจนปะนี่ถึงตาที่ผมอยู่ตาปลานูพี่น้องโอ้ก็เรียกว่าห้าใบมายังมายัดเลย ก็เรียกห้าใบ พอโนมันเต็มพี่น้อง เรียกว่าแต่ละหมู่บ้านนี่ก็จะมีบัตรเชิญ เนี่ย ส่งบัตรเชิญไปยังตัวอิหมัมนะห้าใบละหมาดมายัด10 คนอิหมัมก็พามาบ้านนั้น10 คน อิหมัมบ้านโน10 คนอิหมัมบ้านนี้10 คน นะเอาใบสัก500ก็ได้สักพันก็ได้เป็นสัก2,000ก็ได้แล้วแต่ ถึงบัวเด็กปโนลาปโนที่ เฮงนั้น50 คนเฮงโน100 คนก็ห้ามา ก็เรียกห้าใบกันเลยเนาะ ถึงบัวอย่างเบียร์เนี่ยก็มันหาได้มากเลยพี่น้อง ทีนี้มันจนดิเอ๊ะน่ะก็จน แต่งานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องนะจนนี่มาตายเอาความสุข เสลมายังมายัดพี่น้องหลังยุมัดก็พอดีไม่ปักห้าใบเต็มเปลี่ยเหมือนกันมัสยิด <laughs> นี่แหละจ้ะ เนี่ยงานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องเต็มคนมายังคนมายัง ถึงปกติในตะวันอื่นนะพี่น้องนะจะโหดสักเที่ยวได้พนันลงเลยเนาะ แต่ก็พอวันศุกร์นี่เต็ม เต็มมัสยิด เนี่ย นั่นก็ถือว่าตายในสภาพที่มีเกียรติไม่หีโน่แล้วพี่น้อง ไม่หีโน่แล้ว นะสุดท้ายนี้พี่น้อง ก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อยหมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีนรับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิดอร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงานโรงตีมีดบางแก้ว81รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคมอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 086-289-1906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมันคุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา81เท่านั้น